lô quả chép sai đích thổi. à lô đích luông khá đinh thấy à 2, chép lọc chép à mày lòng đôi gì đi mẹ mơ quá lô chép đinh thổi Lọc เดี๋ยวเราไป้อมมาวันนี้เดี๋ยวเราไปตอหนึ่งสองสามโฟรามัมโบ่บลอกสี่ถ้าแรกครับเตียมโฟร์ีคอร์แบ็กเบสิกหึี่และสามเศบนิ้วด้านหน้ามมโบ4 3, สี่สามเ็นิ้วทวิทูนิปล็อกแบ็กสี่สามมมโบ Điểm nào Rồi chân về đằng khác Như đằng lặng 4 3 4 Back 9 8 Lock Ok 5 Khót bé Back Set you Twist to hip Lock back 4 Đang 3 5 4 Ok 4 3 Double 5 yum yum ยัำเลยยัำยัำเลยยีกที่สุดท้ายหมุนล็อกแมมโบ่าลองดูใหม่ทีนี้ยั้งสุดท้ายไม่ต้องชัดชาเราดับโบและหมุนเลยนะสี่สามดับโบเป็นโบ้หนึ่งสองชัดชาก่อนยัำหมุนล็อกเลยโอเคนะเทียบสี่สามสอง พิกบย์แมโบ่อามาบวกกันฟอรดแบกก์นิวชาวินทูฮิปดับโบชาดับโบ่หมุนแมมโบ่นาแล้วโอเคถูกต้องขอยิกหนึ่งรอบแล้วไปต่อโฟวอร์ดแบงก์นิวหนึ่งาวินหน้าฮิปสองดับโบ่แมบ่สองชาชาหนึ่งย่ำสองหมุน แหมโบู u, ๋ิก่งมากแมโมบูุู๋ไซแม่บูสี่สามแมโบู๋ทไซแหมโบูมาอ่ะมาแล้ววอลโก f ว r วอกแบต่อเรื่องวอลกวอลแบคเดินเฉียงวอกหมุนแมโบูเตียมสีสามทไซหน่งเดินหน้าถอยหลังเดินหมุน มมเอาแล้วอย่าเพิ่งงงแม่มูมาใหม่สีสามแมมทุ่ยเดินไปด้านหน้าก่อนเดินถอยหลังเดินหมุนแหมบอ่าอ n a อแบ็คก่อนนะค่อยเินนะแหมมู u, มาใหม่ดูนะอ back walk เินแมมมานะโอเคเงมาก สิบชิ้นมอมบูขออีกหนึ่งข้าจะได้เห็นได้หลือมไม่ได้หันหน้าด้านนี้ก่อน w อ l k กฟอร์เว w a l ล b กแบ็ a l k h a ก f นมมบูอาโอเคมาเสร็จทิกขึ้นเลยนัม,มบูสี่สามเอามาบวกกันเลยนะครับจะได้เห็นท่าขวดแบ็กขวาสิบนิ้วด้านหน้าโชวิทด้านหน้าสองดับเบิลแอม,มบู เั่นช่หนึ่งดาวโปรหนึ่งหมนุนทุไซหนเดินไปด้านหลังเดินถอยหลังเดินหมุนซ้ายออกข้างน้ะโูกวาลทางนี้นะฮึฮึหมายลงฮึฮึเรียกสี่สามอีซี่ไปกลับหนึ่งองุอตกมุดมุท่าสุดท้ายแล้วอีซี่ไปกับ อีซี่ไปหลังอีซี่เซเว่นขวาขึ้นหนึ่งเซเว่นหนึ่งหมุนแล้ว็อก4 3มบโบโ6 T Body 1ล็อก4 3สเต็ปชิกมาโบโอเคม,ม,มารวมเลยจ้าลุกบอลไปสิบหิวฮิปด,ดบโบชาดาโบ นัมเบอร์ทุไซดวอลฟอร์เวิร์ดวอลแบ็กเดินหมุนนัมเบรเทียงเที่ยงโอเคเอาละไปด้านหลังนะเราจะต่อนนั่งแล้วอีซี่หลังเซอเวตขึ้เนเซเวตเต้นหมุนล็อกสี่สามต่อด้วยโทนี่โอลน,โอล,นล็อกวอลแบ็ก ยูเจ้าวิทิพดับเบิลแมมโป่ชาดับเบิลหมุนดับเบิลคู่ไซเดินเดินถอยเดินหมุนซ้ายมีซี่หนึ่งสองสวีนหนึ่งเซสวีนึ่งโทนนี่เดินล็อกแบดดี้แมมโป่โอเคมาแล้วเดียวโอ้ดี่็อแบด โฟที่21ชี้อัลล่าชี้แบ็คหมุนซ้ายล็อกแบ็คคอร์ดแบ็คเศกนิ้วโจวิทูฮิปดับเบิ้ลแมนโบวแอนท้าดับเบิ้ลแมนโวว์ขึ้นแมนโบว์ทูซ้ายวอล์กฟอร์เวิร์ดแอนด์วอล์กแบ็ควอลเทิร์นขวาอีซี่ซ้ายกับอีซี่เซร์เวดขวาขึ้นเซร์เวดซ้ายหนึ่งหมุนูฟนี่สอง มุนวาดขาหน้าขาหลังแล้วเทินแมมบรูรอออกซ้ายแล้วนะคอนแบ็กซ้ายเลยเสิร์ฟวิวโรทูฮิปดับเบิ้ลแมบูบ่ชาดับเบิลหมุนดัมมบเบู้ซ้ายวอลกซ้ายขึ้นวอล์กซายหลังเดินหมุนซ้ายกีซี่กับกีซี่เซเวซ้ายดึงเซเวซ์ขวาหนึ่งหมุนโคนที่สองหมุนมาอลาว ม็กกับเบย์คอยหนึ turn, walk forward, walk back, walk Easy Easy windows, ่งเล่พัรกขวาเซฟิวโชวิตทฮิดับโบมมโบแอนชาดับโบมมโบแอนเทิร์นมัมโทูไซด์วอลต์ฟวร์วอลแบกวอลัเทิรนดีซีเลฟตดีซีเซเวขวาเซเวซ้ายโนี่หมุนวอแบกกันเพ์นควนแบกเซิวิตทฮิ ดับเบิลเมมโบใช่ดับเบิลเมมโบเดินเมมโบทุไซวางซ้ายก่อนวางลงเดินบนขวาอีซี่เซเวซ้ายขึ้นบนหนึ่งเซเขวาหนึ่งหมุนโหนี่สองหมุน Allow Backin Mambo Okay หนึ่สองสามสี่สู้ๆนะได้แล้วไปด้วยกันนะคมแล้วสี่สาจัเต็มู แคปนี yep. e, easy. Down. Turn. ่โจวิตอีซี่ชาดาวนด์โบเทอสิบพิกหมกแบกนี่ล็อกดาวแอนทูล็อกวันหมอกแอนด์โบเชฟชาลีเทอชิกีเวนชาวันเทอร์เซปเปลเก็บไวทูไซอีซี่หัวแอนด์แบกเทอร์หมอดสวยยกโวิตอีซี่ชานด์โบเทิร์ เสร็จ Kick Walk Back One Knee Lock Down Lock Two Number Two Turn Pivot กับชาขวาหมุนซ้ายเสร็จก่าวขึ้นบนเจ็บวายทัวส์ไซด์ Easy Back Turn เสร็จกลับ Back The Light เสร็จพลิก Turn เสร็จนี้ Easy Box s e t Box s e t Turn เสร็จ Kick Turn m a c k i c k กระชา Low and Low One More Time ล็กคุเนอรคุเนอรลีเดนสเตททัตแอลกแอลลีเดนซาซาทูโบบี้เดินทูล็อกสเตทแบ็กเดลไลท์ตะคนณลีเินเซปนีอีซี่บ็อกบ็อกซ์เซปนเซปชิกเทินแม่ชิกชาบชาโลแอลโลมุลม่เล็กคุนอรคุเนอร เตือนเศบทัดซ้ายล็อกแอวขวาหมุนซ้ายเวเองจ้าซาซ่าขึ้นเลยดีมากเบบี้สองหมุนมาล็อกแบ็กสองฟอกสามนโดไซชี้กรวิดขวาเข็หลอกตามนำโบตีวีหมุนขึ้นบนชี้กอดขึ้นเศบทัดถอยดูทัดดาถอยหมุนขวาล็อก้ายหมุน้ายเศบชิคลงหลังชี้สองหมุนขวา ดับเบิสบวกชิกชวิดเคลัดชีเวตาดีมนชิกคอร์เซฟแบ็กทูทิมดาวลีเดอร์ลองเดินเซฟชิกเพิแมทูชิกอันเร์บ็อกซีได้ควันแบ็กออฟเซทพุ่มาชูวิดทูยิปดับเบิลนับไปด้านหน้าชันชาบัวดับเบิลสองหมุนนัมเบอรทูไซสวักลงหลังวักถอยหลัง เดินหมุนขวาอีซี่ไถดยอีซี่เซเวซขวาขึ้นอีกหนึ่งเซเวซซ้ายหนึ่งหมุนผู้ที่สองหมุนขวาวาดขาหลังและเทนเินรับไปสายออกสักเต็มผิวหนึ่งจวิทผูฮิปดับเบิลสองชาดับเบิลสองหมุนนัมเบอรทูไซด์วอกหน้าวอกไถล่เดินหมุนหมุนซ้ายอีซี่